วันอังคารที่ 20 เมษายน 2564 3 ทุ่ม 21 นาทีนะครับ อ่ะ ให้ดูใกล้ๆ เป็นไงครับ นี่คือปลวกกำลังสร้างรังเต็มๆเลยนะ ผมจะโยกลงมาให้ดู ผมจะโยกขึ้นไป เห็นไหมครับ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นแผ่นเลยเนี่ย ที่ส่องไฟอะตรงเนี้ย เป็นแผ่นกำแพงเลย โอ้โห ถ้าเกิดก้มลงมาปั๊บก็จะเกิดเงา เห็นไหมฮะ สุดยอดไหม โอเค มันใหญ่มากนะครับ สวยงาม มันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมเป็นหน้าผาเลยอะ ดูดิ โอ้โห แม่เจ้า ไม่อยากเชื่อนะครับ นี่คือแบบ เห็นไหมครับ เป็นแผ่นเลยอะ เหมือนตึกอะครับ เหมือนตึกละฟ้าเลยเนี่ย เป็นแผ่น เป็นแผ่นเลย ดู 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 โอ้โห ดูตรงนี้ก็เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเลย โอ้โห รอยตัดชัดเจน เห็นไหมครับ รอยตัดชัดเจน ตรงนี้ก็รอยตัดชัดเจน เดี๋ยว เป็น โอ้โห เป็นตึกแบบบันไดเลย โอเคครับ